ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับตั้งค่าเวลาสำหรับเวลาเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่ตรงนะครับ อาจจะมีปัจจัยอื่นด้วยนะครับ อันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งค่าให้มันรับเวลามาแบบ auto นะครับผม เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มันดึงเวลามาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft เองนะครับผมที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ระบุเวลาสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ หรือว่า sync เวลานะครับแบบ auto นะครับก่อนอื่นนะครับ ก็มาที่ Start นะครับ คลิกขวาที่ Start นะครับ คลิกขวานะครับที่ Start จากนั้นก็มาที่ Setting นะครับ ไปที่ Setting พอเข้ามาสู่หน้า Setting แล้วนะครับผม ก็ให้เข้าไปที่นะครับ Time and Language ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับก็มาที่ Date and Time นะครับ วันที่และเวลานะครับตัวแรกนะครับ จากนั้นนะครับก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ Set Time Auto Automatic นี่ตัวนี้นะครับ ให้จากถ้ามันเป็น off อยู่นะครับ ก็ให้เปิดเป็น on นะครับ ให้มัน sync เวลามาแบบ auto นะครับผม ต่อไป Time Zone นะครับ ก็มาเลือกเป็นโซนเวลาของประเทศนะครับ ของเราก็จะเป็น ยู ที ซี บวกเจ็ดนะครับ Bangkok Hanoi Jakarta นะครับผมอันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่ามันไม่ดึงเวลามานะครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้ได้นะครับ Sync Now นะครับผม ให้ทำการ Sync นะครับผมผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือ time windows dot com นะครับ เป็นของทาง Microsoft นะครับ ก็สามารถ Sync Now ได้เลยนะครับ เมื่อ sync เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกขึ้นมานะครับผม เพียงเท่านี้เวลาเครื่องของเราก็จะตรงแล้วนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีที่สองนะครับผมอ่า ก็ไปที่ Search นะครับผม Search อ่า Search แล้วก็พิมพ์คำว่า Control Panel นะครับ หรือว่าท่านใดเป็นภาษาไทยให้เลือกเป็นแผงควบคุมนะครับ ก็คลิกเข้าไป Control Panel นะครับ ท่านก็จะเจอนะครับ Clock นะครับ ตรงนี้นะครับผม หรือว่าท่านใดที่อยู่แบบนี้นะครับอ่ะนะครับ แบบนี้นะครับก็สามารถมาคลิกที่ View by นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่ Clock and Language นะครับ Date and Time นะครับ ครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ สามารถตั้งเวลาได้นะครับผมไปที่ Change Data and Time นะครับสามารถตั้งเวลาได้นะครับผม สามารถเลือกเวลาแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้เองจากนั้นก็คลิกที่โอเคนะครับอันนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นแบบ manual แล้วนะครับ ไปหน้าถัดไปนะครับ แท็บต่อไป แท็บต่อไป แท็บสุดท้ายนะครับ Internet Time นะครับผม Internet Time อันเนี้ยก็จะเหมือนวิธีแรกนะครับ ก็มาที่ Change Setting อ่า อันนี้ก็ให้ sync ผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมอ่ามีอยู่สองเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เลือกนะครับผม อ่าเมื่อเลือกได้แล้วนะครับ กด Update Now นะครับ มันก็จะอัปเดตเวลาปัจจุบันให้กับเรานะครับผม มาติ๊กถูกตรงนี้นะครับ Sync แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Update Now นะครับ แล้วก็โอเคนะครับอ่าเพียงเท่านี้เวลาก็จะตรงแล้วนะครับ ก็โอเคออกไปนะครับ แล้วก็ปิดออกไปนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวิธีการตั้งค่าเวลานะครับ ให้มันรับค่าจากเซิร์ฟเวอร์มาโดยตรงนะครับ ให้เวลาตรงสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเวลาไม่ตรงก็สามารถใช้วิธีการนี้ในการตั้งค่านะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของท่านได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามรับข้อมูลข่าวสาร สดใหม่ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว NotebookFreedom Channel